เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ร่วมกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพ และช่องทางการตลาดเชิงลึกสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ พร้อมหาช่องทางการตลาดในการสร้างรายได้ เปิดพื้นที่ขายสินค้าออนไลน์ช่วยผู้ประกอบการ ช้อปชนะ Thai Shop SME พลิกวิกฤตพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า พบกับสาวงามแถวหน้าจากเวที Miss Thailand World นุสิ ศิริรัตน์ เรืองศรี และเวที Miss Universe Thailand พรฟ้าปุณิกากุลสุนทรัตน์ นำทีมทูตการท่องเที่ยว และทูตการกีฬา Miss Tourism World Thailand ที่จะมานำเสนอสินค้าและถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Fanpage ช้อปชนะ Thai Shop SME ช่วยผู้ประกอบการด้วย Digital Marketing ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือสสว ร่วมกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพและช่องทางการตลาดเชิงลึกสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายธุรกิจ แล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการในหมวดของเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์ สำหรับในโครงการนี้เราต้องการที่จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งร้านค้าหลายร้านเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดร้านค้า หรือไปออกบูธในงานแสดงสินค้าต่างๆได้ เพราะฉะนั้นการใช้ Facebook Fanpage เค โอ แอล หรือ Influencer จะช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเขาได้เพิ่มขึ้น สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เราได้มีการเปิด Facebook Fanpage ช้อปชนะ Thai Shop SME ซึ่งมีพื้นที่ให้กับผู้ประกอบการมากกว่าร้อยล้านค้า ในการที่เขาจะสามารถขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องแต่งกาย สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้ารองเท้า เครื่องหนัง เครื่องประดับ รวมทั้งสินค้าที่เป็นแฮนด์เมด ในการทำครั้งนี้ก็จะทำให้ เค โอ แอล ของเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นภาพคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอนเทนต์ และการไลฟ์ถ่ายทอดสดนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดการไลฟ์กันตลอดในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ครับผมก็อยากเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับกับสินค้าที่มีคุณภาพราคาจับต้องได้ แล้วก็ทำด้วยฝีมือของคนไทยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ เอส เอ็ม อี ของไทย แล้วก็มาร่วมแสดงพลังการซื้อของที่ทำในประเทศไทย ร่วมกันเป็นกำลังใจให้ เอส เอ็ม อี ต่อไปครับ